พร้อม ทดสอบ 1,000 4,500 ไม่ไหวละ ไม่ต้องลากรอบของเครื่องยนต์เนี่ยให้มันยาวมาก อยู่ที่เกียร์ 4 แล้วก็รอบเครื่องยนต์อยู่ที่ประมาณ 2,000 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่รถมือสอง เอ็มอีซีมอเตอร์ ตอนนี้มาทำเรื่องแรงบิด torque แรงม้าอยู่ มันมีเครื่องยนต์ 2KD ที่ทำอยู่แล้วมันคาใจเรื่องของ torque ช่วงของการใช้งาน แต่ทั้งหมดที่ว่าเนี่ยมันจะมีคลิปที่ก่อนหน้าเผื่อใครจะไม่เข้าใจไปดูคลิปด้วย คือเขาบอกว่าเครื่องยนต์เนี่ย114 แรงม้า 3,400 รอบต่อนาที แล้วเนี่ยแรงบิดสูงสุด 343 นิวตันเมตร มาที่ 1,600 กับ 2,800 มาช่วงเนี้ยช่วงสั้นๆ ก็เลยแบบข้องใจว่ะข้องใจเสร็จคือเราอ่านแล้วไปคิดรู้ว่า ช่วงการทำงานมันน้อย เลยจะชวนทุกคนไปดูดิว่า ขอ test หน้างานจริงๆ การทดลองครั้งที่ 1 ขับกับต้น 2 คนนะ น้ำหนักมีแค่นั้นเลย แล้วก็ใส่เกียร์ 1 แล้วดูที่ว่าลากให้สุดเลย รอบเครื่องยนต์มันจะไปที่เท่าไหร่ ลากให้ครบ 2 3 4 4 เกียร์เท่าที่จะทำได้แล้วไปดูในคลิปแล้วกัน รอบที่ 2 ทดสอบโดยการ ขับปกติเลย เร่งต่อเนื่องเลย แล้วดูว่าเปลี่ยนเกียร์ในรอบที่เท่าไหร่ เดี๋ยวไปดูคลิปกัน พร้อม ทดสอบ ลากเครื่องยนต์ 3,000 3,500 4,000 4,000 4,500 ไม่ไหวละ ใส่เกียร์ 2 ตื้อจัดละ ใส่เกียร์ 3เริ่มตื้อละ ใส่เกียร์ 4เดี๋ยวขอใส่แอบใส่เกียร์ 5 หน่อยดิอาการจะเป็นยังไง ไม่รู้เป็นยังไง โอเค รอบนี้เป็นการทดลองขับรถสภาวะปกติว่าเราจะสับเกียร์ตอนที่ความเร็วรอบของเครื่องยนต์ที่เท่าไหร่ โอเค พร้อมใส่เกียร์ 1 ออกตัว go เกียร์ 2 เกียร์ 3 เกียร์ 4ได้อีกแต่ขอใส่เกียร์ 5 เลย สังเกตอะไรกันไหมสังเกตใช่ไหมว่าตอนที่สับเกียร์ จากเกียร์ 1 ไปหาเกียร์ 2 เกียร์ 3 ทุกครั้งที่เกิดการสับเกียร์รอบของเครื่องยนต์จะลงมาอยู่ในย่านการใช้งานของ torque อยู่ช่วงนี้ ทุกครั้งถ้าเกิดสังเกตซึ่งมันอยู่ในย่าน torque ที่มีแรงบิดสูงสุดคือช่วงนี้ และอีกจุดหนึ่งถ้าเกิดสังเกตความเร็วของรถ ใส่เกียร์ 1 ก็ 40 ไม่รู้สังเกตกันหรือเปล่าใส่เกียร์ 2 ก็ 75 ไม่ว่าจะทดลองครั้งที่ 1 หรือว่าครั้งที่ 2 เหมือนกันเด๊ะเลยงั้นถ้าเกิดดูต่อว่าช่วงที่เราสับเกียร์ บางครั้งเราลากรอบของเครื่องยนต์ไปถึง 4,000 4,500 แต่ถ้าเกิดให้ดีถ้าเกิดให้ดูสเปคมันเนี่ย รอบมันน่ะ แรงม้าจะมาที่ประมาณ 3,400 งั้นถ้าเกิดขับแล้วสับเกียร์ที่ 3,500 3,600 ก็พอแล้วไม่ต้องลากรอบของเครื่องยนต์เนี่ยให้มันยาวมากมันเปลืองน้ำมันนี่แหละเพื่อให้การทดลองสมบูรณ์แบบเลยต้อง test อีกสักรอบหนึ่งเพื่อให้รู้ว่าย่านการใช้งานของ torque ในแรงบิดสูงสุดเนี่ย 1,600 จนถึง 2,800 เนี่ย มันอยู่ในช่วงนี้จริงหรือไม่จริงดูการทดลองนี้
นี่คือเกียร์ 4 อยู่ที่เกียร์ 4 แล้วก็รอบเครื่องยนต์อยู่ที่ประมาณ 2,000 2,100 ความเร็วรถอยู่ที่ประมาณ 85 ยังอยู่ในย่านของ torque สูงสุดอยู่ เราแค่แตะคันเร่ง รถก็สามารถทะเยอทะยานเขาเรียกว่าทะยานแล้วกันโอ้โหทะเยอทะยานทะยานออกตัวได้เพราะอยู่ในย่านของ torque ที่มันสูงสุดอยู่
การทดลองเมื่อกี้เป็นการทดลองที่เกียร์ 4 ความเร็วรถอยู่ที่ 85 กิโลเมตรต่อชั่วโมงรอบเครื่องยนต์อยู่ที่ประมาณ 2,000 ไอ้ 2,000 นี่แหละมันอยู่ในย่านของ torque ที่กำลังสูงสุด ช่วงนี้พอ torque สูงสุดเนี่ยแค่แตะคันเร่งเหยียบนิดเดียวมันก็ขึ้นเร่งได้อะ นี่แหละที่จะบอกนี่แหละว่าถ้าเกิดเราเห็น spec sheet เห็นข้อมูลต่างๆเนี่ย ย่านการใช้งานของ torque ขนาดไหนซึ่งผมรู้สึกว่าอันเนี้ยมันสั้นไปถ้าเกิดเป็น torque ในอุดมคติเนี่ย ยิ่งยาวยิ่งดีเกิดสัก 1,200 สูงสัก 3,200 หรือว่าสัก 4,000 โอ้โหยิ่งแจ๋วเลยมันเป็นรถที่ทุกคนอยากได้อยากเป็นเจ้าของอยู่ในฝันถ้าเกิดคุณรู้ว่าช่วงการใช้งานของ torque รถคันนั้นๆที่คุณใช้อยู่ช่วงไหนแล้วเลือกใช้งานเป็น จะทำให้คุณขับรถสนุกขึ้นอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์กันด้วยนะครับ love love